สวัสดีจ้า วันนี้วันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันพุธพี่น้อง อากาศดีมากเลย วันนี้ไม่ร้อนนะคะ ใกล้จะสิ้นเดือนเมษายนแล้ว ผ่านร้อนผ่านหนาวมาได้อีกแล้วเด้อปีนี้พี่น้อง มื้อนี้เสนอเมนูอาหารของคุณย่านะคะ มาถ่ายให้เบิ่งพี่น้องบ่ได้ลงคลิปโดนแล้ว แต่ว่าลงแต่ Facebook เด้อ ไปเบิ่งอยู่ Facebook เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดติดตามนะ นี่ต้มข้าวต้มแล้วก็ผัด ผัดคะน้า คะน้าอันนี้เขาเอิ้นคะน้าฮ่องกงมั้งพี่น้อง มันสิเป็นต้นน้อยๆดอก ผัดใส่ไก่นี่เห็นบ่พี่น้อง ใส่ไก่อยู่หน่อยนึงพอเป็นพิธีว่ามีผักเด้อ มีไก่เด้อ แล้วก็ให้เพิ่นกินกับข้าวต้ม อากาศร้อนกินแต่ขนมจีนพี่น้อง แฟนมิตรรักแฟนเพลงแฟนคลับเพิ่นก็เลยเป็นห่วงว่าป้าปูให้คุณย่ากินแต่อั่นข้าวปุ้นน่ะมันสิยึงว่าซั้น เฮ็ดข้าวต้มแนวย่อยง่ายๆให้กินแหน่เด้อจ้า แบบที่ผ่านมาป้าปูเฮ็ดคลิปจัดเต็มไงพี่น้อง มีแต่แบบรสจัดๆแล้วมีแต่แบบอาหารแบบโอ้โห ผู้เฒ่าเพิ่นสิย่อยได้บ่จั่งซี้นะ แต่อากาศมันร้อนเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยบ่อยาก บ่ได้ บ่อยากเข้าครัวร้อนน่ะพี่น้อง สิต้องต้มๆผัดๆทอดๆน่ะแหม บัดตานี้มื้อนี้อากาศดีดีก็เลยมาต้มข้าวต้มประจวบเหมาะ แล้วก็ผัดคะน้าฮ่องกง น้ำมันหอยแซ่บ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 เนาะพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาน่ะเห็นบ่น่ะ ผัด แล้วก็ โอ้ย เอาเห็นบ่น่ะกระทะยกเด้อ กระทะเชฟทองคำเด้เห็นบ่น่ะ ไฟลุกบึ้มบึ้ม เสร็จแล้วกับข้าวแล้วแล้วก็ฟ้าวมาเปลี่ยนเตียง ทำความสะอาดเตียงให้ยาย ให้คุณย่ายายจันจ้า เสร็จแล้วนะ ก็สวยๆ ปูผ้าปูที่นอน เปลี่ยนทุกวันนะคะ ผ้าปูที่นอนคุณย่านี่ เปลี่ยนทุกวันค่ะ เพราะคุณย่าเป็นโรคผิวหนังเนาะ เราก็ต้องทำความสะอาดให้เพิ่นทุกมื้อ เอาเพิ่นลงเตียงแล้ว ไปเตรียมตัวอาบน้ำ ป้าปูเฮ็ดกับข้าวแล้วแล้วนี่ เสร็จแล้วจ้า เตียงคุณย่าก็เสร็จแล้วจ้า จากนั้นก็ไปหาข้าวให้แม่กิน ไปไลฟ์สดเด้บัดนี้ แล้วจากเมี้ยนเตียง พาแม่อาบน้ำอาบท่ากับข้าวกับน้ำแล้วแล้ว พาแม่ไปไลฟ์สดนะคะ ตอนบ่ายโมง ตอนเที่ยงเกือบบ่ายโมงแล้วพี่น้องก็สิแล้วเวียก ก็สิกับข้าวแล้วก็สิมาเมี้ยนเตียงกวาดบ้านพายายอาบน้ำแต่งตัวพี่น้องเอ้ย พอไปไลฟ์สดก็ไปเว้านั่นเว้านี่เว้าจนลืมว่าเจ้าของเว้าหยัง เสร็จแล้วก็ไปชมกันนะคะ เตียงตึงเตียงตึง เห็นบ่พี่น้อง ดอกไม้พระอิหยังก็อยู่หัวเตียงนะ หอมหอมพี่น้องเอ้ยดอกมะลิ มา คุณย่ากินข้าวแล้วแล้วเพิ่นก็เล่นพี่น้องเบิ่งน่ะ เพิ่นไถรถไปแล้วก็ไถรถมา เพิ่นเห็นเราเล่นโทรศัพท์เนาะป้อนข้าวแม่แล้วแล้วก็นั่งอั่นให้เพิ่นย่อย นั่งเบิ่งโทรทัศน์แล้วก็ย่อยอาหารเราก็เล่นโทรศัพท์เพิ่นก็ตูดรถไปแล้วก็ตูดรถมาพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ พอเราเหลียวไปเห็นนี่ตูดไวไวเดะพอหันไปนี่ทรงสิตูดยากยาก <laughs> ก็อยู่กันจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ยกับแม่ เอาแม่เข็นมาอีก เข็นมาอีกโอเค เก่งมากเลยเลาอยากขึ้นเตียงพี่น้อง เลาบ่เว้าเลาก็สิพอเราหันมาเลาก็สิตูดมาหาบอก พาขึ้นเตียงแหน่จั่งซี้นะพี่น้อง ป่ะแม่ขึ้นเตียงเรา พาเฒ่าแม่นอนกันเด้อพี่น้องเอ้ยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคลิปนี้ก็กิจวัตรประจำวันของวันพุธ ที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกใกล้สิหมดเดือนเมษาแล้วพี่น้องเอ้ยสู้กันมาจนหมด เดือนเมษาผ่านร้อนไปแล้วนะผ่านร้อนผ่านหนาวไปได้อีกหนึ่งปีแล้วนะคะเมษาหน้าพ้อกันใหม่ นี่ก็สิเข้าหน้าฝนแล้วรักษาเนื้อรักษาตัวรักษาสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อเอาละป้าปูสิพายายขึ้นเตียงละ ไป อุ้มแม่ขึ้นอึบ อึบแม่เอ้ยขึ้นเตียงเด้อไป ลูกสิพาไปนอนเด้อ นอนศาลา ลูกสิพาขึ้นเตียงนอนเอาอึบเอา อึบ เอาแม่อึบโอ้ยอุ้มอุ้มอุ้ม นอนผิดท่าแล้วมันสิปวดคิงพี่น้องกินข้าวแล้วก็นอนวันตั่วบัดนี้ ภารกิจของป้าปูก็วันนี้ก็เสร็จวันนี้ก็เสร็จแล้วนะเหลือตอนค่ำนะแล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะ ขอบคุณที่สนับสนุนและเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ป้าปูแหน่เด้อจ้าเด้อคุณย่านอนวันแล้วจ้าบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่